ถึงทางขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวจัดเตรียมสัมภาระให้เรียบร้อยก่อน ฮอนด้าคลิกก็ขึ้นมา <laughs> ขึ้นไม่ได้ได้อายเด็กแน่เลย ฝนมาแล้วนะครับ บันเทิงเริงใจแน่นอน ก็มีน้ำเล่นบ้าง ตอนนี้รู้สึกว่าศูนย์พวงมาลัยไม่ได้แล้วนะ <laughs> ไปขึ้นข้างหลังมา โหดจัด เราไปตั้งศูนย์ใหม่ครับ เพราะรถเรามันยกสูงหลายนิ้วแล้วมัน ก็จะมีอาการอย่างนี้นะครับถ้าไปเล่นหนักมา ต้องไปจัดทรงใหม่นะครับ เดี๋ยวเสร็จภารกิจนี้เดี๋ยว ไปหานายโยงกัน นะครับเดี๋ยวไปจัดทรงใหม่ โอเค ไปต่อครับ เขาระเบิดเถิดเทิง ฝั่งนี้ก็ ไม่ถือว่าได้ยากหรือโหดเหมือนกับฝั่งนั้นนะครับ แล้วก็มีช่วงเนินหินเหมือนกัน แต่ฝั่งนี้ไม่มีร่องลึก เขาบอกว่าปีนเขานะอย่าหวงพวงมาลัย <laughs> พวงมาลัยนี่นะ อันนี้พวงพระครับพวงมาลัยออกแล้ว นะถ้ามัวแต่พะวงพวงพระพวงมาลัยรับรอง <laughs> เป็นเรื่องแน่ๆ โอเค let's go เราไม่มีผู้ช่วยจับ ปล่อยตามสภาพถ่ายตามสภาพ เอาละครับ ซ้ายหรือขวาพี่น้อง รอยตะขาบไปทางไหน ซ้ายหรือขวา ตามมาตามเขาบอกครับ ซ้ายก็ซ้าย อ๋อมันก็ทางวนมา นี่ครับ มันวนขึ้นอันนี้มันล่องลึก โอ้โห ก็ติดที่ไม่เคยมานี่แหละครับ โดนทิ้งแล้วครับไปแล้วหายไปแล้ว ตอนนี้เราเข้า 2H แล้วนะฮะแต่ว่า ไฟเตือนยังเป็น4โลอยู่ น่าจะค้าง เซ็นเซอร์นี่ไม่ได้ว่างเลยนะครับ <laughs> ดังตลอดทางครับ กิ่งไม้มันเยอะ ฟังเสียงเซ็นเซอร์ไปก่อน ซ้ายก็เหว ขวาก็เหว เขาระเบิดมันระเบิด ใกล้ถึงแหล่งน้ำแล้ว เราจะรอดแล้วครับเจอแหล่งน้ำ โอ้โห เก่งมอเตอร์ไซค์อ้าวแย่ไข่มดแดงอีก <laughs> โอ้ย สวัสดีครับมาแย่ไข่มดแดงกันวะโอ้หมานวะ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 
พอได้อยู่พอได้อยู่
โอ้ เจอกันข้างบนครับ เอาไงดี มีขี้โคลนให้เล่นด้วย
Oh no!
พอเรามาเปลี่ยนทางขึ้นก็ สะดวกเลยนะครับ ขับขี่ง่ายครับ เขาระเบิด ข้างบนมีเซเว่น เขาบอกมานะ อ้าวซ้ายหรือขวาครับพี่ ข้างบนมีเซเว่นจริงไหม เห็นเขาบอกมานะ ก็เชื่อเขาเชื่อคนง่าย <laughs> โดนเขาหลอกไปข้างหลังก็เรียบร้อย <laughs> ได้กลับลงมาคืนครับ <laughs> นี่ก็ บ่าย 2:43นี่ก็จะบ่าย 3แล้วนะเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงกันเลย นี่ยังไม่ถึงที่หมายเลยนะครับเนี่ย น่าจะสักพักใหญ่ๆ ไปเรื่อยๆครับ ทางขี่สบายครับ <laughs> ถ้าแม่บ้านมาด้วยรับรอง <laughs> ได้กลับแล้ววันนี้ <laughs> สโรงออนทัวร์ ตอนนี้เราขับ 4H อยู่นะครับ นะยังไม่ถึง4โล 4โลเราขับอยู่แต่ฝั่ง ด้านหลังเขาระเบิดนะครับ เพราะว่านั้นมันชันและโหดร้ายมากสำหรับเรา โอเคไปตูกันต่อครับแน่นี่ <laughs> รู้แล้วว่าช่วงล่างบอบช้ำแน่นอนครับ รู้สึกอาการได้เลยตั้งแต่พวงมาลัย เสียทรงเลยแต่ต้องไปจัดทรงใหม่ครับ ถ้ามาสายนี้ก็ต้องยอมครับ มีเจ็บปวดบ้าง ทั้งคนทั้งรถ ใจถึงก็ไปถึงครับ ใจไม่ถึงก็ถอยแค่นั้นเอง ไม่ฝืนครับ ถ้าฝืนเจ็บก็ไม่เอา ไม่เสี่ยงครับ อันนี้ไม่แน่ใจเป็นทาง ที่เราลัดขึ้นมาจากด้านหลังหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะต้องถาม ลูกพี่ที่อยู่ข้างหลัง ชวบตัวนี้ชันหักศอกขึ้นมีร่องด้วย 4H ครับใส่เข้าไปเลย รีบลงรีบล็อกไม่ต้องไปยิงมันละ ไหวก็ไหวครับไม่ไหวก็4 high ไอ้4 low ครับ วันนี้4 high ไปก่อน ได้ไหม พอได้พอได้ครับ ได้ครับ4 high ครับ เสียงอะไรไม่รู้ข้างล่างคุกคักไปหมดแล้ว มันเพลิงมันเพลิง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ โสร่งออนทัวร์ YouTube ครับ YouTube Channel ครับ ติดตามพวกเราได้ แต่ไม่ได้ช่องใหญ่โตอะไรนะครับทำมัน มีเวลาถ่ายก็ถ่ายมีเวลาเที่ยวก็เที่ยวครับ โอ้ว้าวโอ้ว้าว ไหวไหม4 high ไหวไหม4 high ไหวไหม4 high ครับ4 high ครับโอ้โห เฮ้ยได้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 4 high ได้ ตรงนี้ไม่เสี่ยง เอา4 low ครับไป4 low ครับรอบต่ำครับ สุดยอดสุดติ่งเหมือนกัน เคยไปแต่เขากระโจมครับ เขาก็บอกว่าเขากระโจมอ่ะยากสุดแล้ว แต่มาเจอเขาระเบิดเป็นไง โอ้โหเหนื่อยเหมือนกันครับ นี่ครับหักศอกขึ้น หักศอกขึ้น สุดเลยครับ สุดพวงมาลัยเลย โอ้โหแม่เจ้า เจ้าแม่ เจ้าป่าเจ้าเขาครับ คุ้มครองปกปักรักษาด้วยวันนี้ ลูกหลานมาเที่ยวก็ไม่ได้มารบกวน เจ้าที่เจ้าทางนะครับ เดิมๆมาได้ไหมถ้าฝนไม่ตกก็ไม่แน่ครับ เราสัญญาว่า เราจะไม่เอากิ่งไม้กลับไปด้วย สุดยอด เรารถสูงอ่ะ ก็จะเบียดเครือไม้หน่อยเถาวัลย์ ว้าว ถึงยัง ถึงแล้วเหรอ เอาเซเว่นเปิดครับ ชิบหายเซเว่นไม่เปิดครับ โดนหลอกมาอีกแล้ว โดนหลอกว่ามีเซเว่นเหรอ ถึงแล้วเด้อ เขาระเบิด ลานร่มบิน
แดกแล้วกาแฟมึงชิบหายขึ้นมาถึงบ่าย
อ่ะแล้วสองคันก็หายไปไหนแล้วไปเหย่ไข่มดแดงไหนไม่รู้
ยาไข่มดแดง ตรงนั้นที่เราวิ่งตามไปนั่นแหละ ก็บอกให้กูตามไข่มดแดงชิบหายกูไปไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วดีกว่า
ถามเจ้าที่ก่อนมีใครอยู่ไหมครับ
แล้วผมยังมันนั่งกินเหล้าเมาหลับ
มีใครอยู่ไหม พักก่อนพักก่อน ธรรมดาต้องมีบาดแผล เนี่ย จึ๊กหนึ่งไงต้องเปลี่ยนลายเปลี่ยนร่องใหม่หน่อยนึงผ่าน
ลมอะไรเอียงไหม ไม่อะปกติ
ของผมมาเอียง
อ๋อนี่เหรอ ถ้าลงแรงกว่านี้อีกนิดจะแตกเลย ประเมินระยะทางอะโหเหี้ยแม่งไม่รอดมืดเดี๋ยวมันจะมืด
แมนแมนแมน
ดูแล้วไม่รอด
สวัสดีครับลูกพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่คือเจ้าถิ่นเขาระเบิดนะครับ ไอ้จ่อย ไอ้จ่อยเจ้าถิ่นเขาระเบิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่สอนกินกาแฟพี่
ตอนนี้
แต่พี่เต้เราก็ดาวสองใบ ตัวเมืองอ่ะ เขายาง35นะ ถ้ามันลงตัวยังไงก็ไม่ร้อน
ได้
ก็เป็นช่างบอกเฮ้ยช่างมัน เขาเป็น
ฟังเสียงคนละอย่าง
บอกเฮ้ยทำไมบอกว่าเขาทำทุกวัน
อันนี้ชื่อกลุ่มอะไรนะพี่
หนองใหญ่ครับ
กลุ่มน้องใหญ่ล่มบินเหรอครับ
Paragliding ครับ
อะไรนะ
Paragliding
พาราไกดิ้ง
ครับหนองใหญ่ Paragliding
อ๋อ น้องใหญ่พาราไกดิ้งนะครับเข้าไปติดตามในมีช่อง YouTube ใช่ไหมครับ
เป็นเพจของหนองใหญ่เลยครับ
อ๋อเป็นเพจของน้องใหญ่
ล่มร่อนนะครับ
อ๋อกลุ่มล่มล่อนนะครับน้องใหญ่
สกายแอดเวนเจอร์หนองใหญ่สกายแอดเวนเจอร์
น้องใหญ่สกายแอดเวนเจอร์ครับ
ครับผม
เข้าไปติดตามได้เลยนะครับ
ครับผมก็จะมีเพื่อนๆสมาชิกนะครับก็ ล่มร่อนครับ ทั่วประเทศไทยเลยครับ
เป็นกลุ่มที่ extreme อีกกลุ่มหนึ่งเลยนะของประเทศไทยอ่ะ
ครับปกติก็จะมีปีนเขาด้วยนะครับข้างล่าง
อ๋อ
เขาด้วย
มีไต่หน้าผาด้วย
แต่หน้าผาด้วยครับแล้วก็มีที่วิวข้างหลังก็จะเป็นทางแบบว่าถ้า มีรถออฟโรดอะไรเงี้ยครับก็
ครับ
มา test รถอะไรเงี้ยก็เป็นแบบว่ากีฬาแนว adventure ครับเขาลูก
อันนี้เตรียมแล้วนะครับ
เตรียมแล้วครับแต่ว่าลมมันแรงครับค่อนข้างที่จะยาก
อันนี้ต้องรอจังหวะลมให้ drop ลงหน่อยนึง
ก็วางใหม่ได้นะครับ
เตรียมพร้อมแล้วครับเตรียมพร้อมแล้ว
โอ้ชิงจังหวะได้ดีมากครับ
โอ้โห
เคลียร์ เคลียร์เคลียร์
อันนี้ลำที่สองครับเตรียมพร้อมแล้ว เตรียมพร้อมแล้วครับ สุดยอดเลย
กำลังจับเลยพี่เยี่ยมเลย
วู้สวยงามมากครับ
รอจังหวะลมดอก มันรอดได้นานไหมครับเนี่ย ก็นานครับเป็นชั่วโมงครับมันก็มี ที่เขาบินจากนี่ไปที่โคราช เขาสะเดาแล้วก็ผ่านทับลาน
นี่ก็ ถึงถนนใหญ่แล้วนะครับ ลงจากเขาระเบิด นี่ก็แยกย้ายครับ ขอบคุณที่สอนนะครับ โอกาสหน้ามาเที่ยวใหม่นะครับ โสร่งออนทัวร์ เสร็จภารกิจแล้วครับ สังเกตดู พวงมาลัยครับ <laughs> พวงมาลัยเป๋เลยครับ หลุมก็ลึก นะครับ ช่วงหย่อนหลุมช่วงโยกขึ้นช่วงกระแทกนะครับนี่ทำให้พวงมาลัยเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือรถยกสูงจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งศูนย์ใหม่นะครับจบทริปนี้แล้วก็ต้องไป เซตใหม่เช็คช่วงล่างใหม่นะครับ ให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิม วันนี้สนุกมากเลยครับโอ้โหขึ้นเขาระเบิดช่วงเช้าก็ไปขึ้นด้านหลัง แต่โหดมาก โหดสุดๆนะครับจนต้องถอยนะครับ เพราะว่าเจอฝนมาล่องเปียกนะครับล่องลึกด้วยนะครับ นะก็มี รุ่นใหญ่มาด้วยหนึ่งคันก็ไม่กล้าเสี่ยงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาจะไม่คุ้มนะครับ นะก็สุดท้ายก็วนมาขึ้นด้านหน้า ทางก็โอเคระดับหนึ่งนะครับ นะก็ถือว่า สนุก นะครับสนุกกันเลยทีเดียวนะครับ มา ขึ้นเขาระเบิดวันนี้นะไม่เสียเที่ยวครับที่มาเขาระเบิดรอบนี้ นะครับยังไงก็ฝากช่องของเราด้วยนะครับสโรงออนทัวร์ครับนะสโรงออนทัวร์แฟนเพจทาง Facebook แล้วก็สโรงออนทัวร์ YouTube Channel ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปสนุกๆของช่องสโรงออนทัวร์วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ